เพื่อนๆ พาทุกคนมาดู เขาเอิ้นว่าลูกคลอบรัง นะคะ นี่มันจะกินเปรี้ยวๆหวานๆให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่สีสุกแล้ว กินแบบเนี้ยหวานๆ เด็ดมากินเลย มันจะมันจะหวาน นะคะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ อืมหวาน อืมมันจะนิ่มไหมเมื่อลูกครอบบานลูกครอบบานเปลือกมันจะนะ อันนี้เปลือกมันบางบาง ให้ดูบริเวณต้นมันนะคะ นี่นกมันกินกินแล้วมันมาคายทิ้งไว้ แล้วมันก็ถ่ายมาเป็นต้นแบบนี้เขาเรียกว่า ลูกครับรังเห็นหวานะ ลูกครับรัง อืม ก็กินหมากแรงไม่มีใครสนใจเลยลูกครับรัง ชื่อแดงๆนะคะถึงกินได้ลูกครับรังนะคะ อืม นกมันกินแล้วมันก็มาครีระรีระรีไว้ แต่มันก็อร่อยนะลูกมันโต เนี่ยเยอะแยะไปหมดไม่มีใครสนใจกินเลย ดูนะ นี่ไงบรรยากาศตอน เป็นร่มเงาใต้บ้านได้นะคะแล้วก็เอาหมาหินอ่อนมานั่งเล่นชิวๆพาทุกคนมาแนะนำให้ดูกันนะคะ โอเคนะคะ